จะเสียชีวิตแล้ว แต่ปรากฏว่าบ้านเช่าก็ไม่ให้เข้าบ้านผมไปเจอส่งกลับโรงพยาบาลอีกวันนึงตายเราก็เผาศพให้เพราะเขาไม่มีตังค์สักบาทครับพี่น้องนั่นคือชีวิตคนจน ทำไมความเท่าเทียมของคนหาดใหญ่ถึงไม่เท่ากันคนฝั่งเราไม่มีโรงพยาบาลสักเตียงหนึ่ง ไม่มีเลยพี่น้องความมืดความแสงสว่างถนนหนทางก็แย่พี่น้อง เราจะต้องมาทำบ้านเมืองของเราในยุคของเราโดยผมจะเป็นผู้ดูแลให้ท่านถึงทุกอย่างที่ความจำเป็นสนามกีฬาหาดใหญ่พี่น้องสระว่ายน้ำ 5-4 เมตรสำหรับคนว่ายน้ำสำหรับเด็กรุ่นใหม่ยังไม่มีเลยครับพี่น้อง เด็กหาดใหญ่ต้องไปว่ายน้ำที่บ้านพลุครับพี่น้องพลุค้างคาวเพื่อจะไปแข่งขันเราบอกงบประมาณปีเป็นพันกว่าล้านทำไมไม่มีครับพี่น้อง ท่านลืมดูแลคนของเราท่านมองคนของเราว่า ไม่มีคุณค่าหรือยังไง4 ปีที่ผ่านมาบนเรื่องถนนบนเรื่องยุงบนเรื่องขยะไม่มีการตอบรับเลยครับพี่น้อง เสียงตะโกนของพวกเราแทบจะไม่ได้ยินถึงคนบนเทศบาลเลย ไฟขาดอะไรขาดแทบจะไม่มีการดูแลเพราะฉะนั้นเลือกทีมปลัดแป้นพี่น้อง เราจะเข้าไปดูแลทุกอย่างเสียงของท่านคือเสียงสวรรค์เพราะทีมผมเกิดจากท่านท่านเลือกเราเข้ามาไม่ใช่นักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่ที่โชว์พาวกันอยู่แต่คือประชาชนคนหาดใหญ่ครับพี่น้อง ท่านคือคนที่เลือกผมมาและทีมผมเข้ามาทำงาน เราจะต้องฟังเสียงท่านครับ วันไหนผมหรือทีมงานไม่ลงมาพบประชาชนวันนั้นเราถือว่าเราผิดสัจจะคำรับปากจากพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ทุกบาททุกสตางค์งบประมาณของเทศบาลจากหยาดเหงื่อภาษีของพี่น้องทีมผมจะใช้ให้คุ้มค่าครับพี่น้อง รับรองว่าทุกบาทผมจะใช้คุ้มจริงๆพี่น้อง โครงการของผมทุกโครงการจะเป็นโครงการที่ไม่ยากไม่แพงไม่หรูหราและก็ทำให้จริงและเริ่มทันทีที่เรามีโอกาสเข้าไปทำงานพี่น้อง ขาวแดงเอาไว้ทำไมเยอะแยะพี่น้องจากสถานีรถไฟถึงพานลอยขาวแดงเท่านั้นพี่น้อง ต้องเรียกว่าหาดใหญ่เมืองขาวแดงเมืองไฟแดงเยอะที่สุดครับพี่น้อง ผมจะลดขาวแดงผมจะแก้ปัญหาไฟแดงให้น้อยลงนะครับไฟแดงเรามีถึง 83 จุดพี่น้องเยอะจริงๆ ขั้นแรก จะต้องแก้ปัญหาขาวแดงให้ได้พี่น้องจะได้อยู่อย่างมีความสุขเราจะดูสวัสดิการทุกอย่างของท่าน เราจะมี smart city จะมี ทุกอย่างที่ท่านแจ้งมานะครับ One Stop Service การแจ้งของท่านทุกอย่างถึงเทศบาลภายในอาทิตย์เราจะลงมาแก้ปัญหาให้ทุกท่านนั่นคือคำสัญญาของทีมปลัดแป้นครับพี่น้อง เพราะเสียงประชาชนคนหาดใหญ่คือคำสั่งครับพี่น้อง เราคือข้าการที่มากินเงินของท่านผมคือลูกน้องท่านครับพี่น้อง ไม่ใช่นายประชาชน ทุกคนคือลูกน้องท่าน เรารับใช้ท่าน เราต้องทำงานให้คุ้มค่าข้าราชการเทศบาลทุกคนคือคนกินภาษีและคนต้องรับใช้ประชาชนไม่ใช่นายประชาชนครับพี่น้อง เราจะทำบ้านเมืองนี้ให้สะอาดขยะที่รกลึงลังถ้าผู้รับเหมาเขต3เขต4ดูแลไม่ได้ไม่เปลี่ยนรถใหม่เราก็จะเปลี่ยนผู้รับจ้างครับพี่น้อง ถังขยะที่หมามันคุยคนมันคุยและเพ่นพ่านผมจะใส่ถังให้หมดครับพี่น้อง เราจะทำให้หาดใหญ่สะอาดเพื่อลูกหลานเราประชาชนเราอยู่มีความสุขไม่ใช่กินข้าวอยู่หนูมาวิ่งเพ่นพ่านขยะเต็มเมืองแบบวันนี้พี่น้อง ก้าวแรกที่ทีมปลัดแป้นเข้าไปจะเริ่มตั้งแต่เรื่องขยะเรื่องยุงเรื่องขาวแดงเรื่องที่ทำได้ง่ายๆงบประมาณไม่เยอะเพราะเราอยากแก้ไขและอยากปรับปรุงบ้านเมืองให้ไปต่ออย่างสวยงามพี่น้อง ทุกคนอยากมีบ้านเมืองที่สวยงามที่สะอาดสบายตาไม่สบายมีที่รักษาพยาบาลพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแก่มีที่ดูแลมีที่ ดูแลคนพิการผู้ป่วยติดเตียงนั่นคือเทศบาลของปลัดแป้นที่วาดความฝันไว้ครับพี่น้อง นโยบายเราไม่ใช่นโยบายขายฝันแต่นโยบายเราต้องทำได้จริงผมไปดูที่มอยาเมาะเด็กนักเรียนศูนย์เด็กเล็กอยู่ใต้มัสยิดเข้าห้องน้ำรวมกับผู้หลักผู้ใหญ่เราควรมีศูนย์เด็กเล็ก4มุมเมืองให้เด็กของเราได้เล่าเรียนได้อยู่จริงไหมพี่น้อง เทศบาลไหนก็มีศูนย์เด็กเล็กที่สะอาดสะอ้านแต่มาดูของหาดใหญ่พี่น้องดูไม่ลง คุณบอกว่าจะทำหอชมเมืองคุณบอกทำนั่นทำนี่สิ่งเล็กๆไม่แพงทำไมไม่ทำ สิ่งง่ายๆที่คนเขาทำได้ทำไมไม่คิดทำไมไม่ทำ มีไหมสนามเด็กเล่น4 เขต4มุมเมืองเราที่ให้เด็กได้เดินเล่นที่เด็กได้ออกกำลังกายริมคลองเตยมีไหมที่สะอาดสะอาดให้คนเดินออกกำลังกายอย่างสบายมีไหมครับพี่น้อง มีแต่ขยะริมคลองวิ่งไปก็ขยะขยะขยะแล้วก็ยุง บ้านเมืองของผมที่ผมรักจะต้องดีกว่านี้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเหลืออีก2 วัน วันที่ 11 เข้าคูหากาเบอร์ 2 ครับสทเขต 1 เขต 2 เขต 4 กา 19 ถึง 24 ครับพี่น้อง เขต 3 กา 20 ถึง 25 ครับ และทีมปลัดแป้นจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังเลย พวกเราลูกพี่คนหาดใหญ่ถ้าท่านไม่เปลี่ยนวันนี้4 ปีท่านต้องมาเลือกกันใหม่และจะไม่มีโอกาสเปลี่ยนกันอีกแล้วพี่น้อง ทีมปลัดแป้นไม่เป็นนอมินีใครไม่มีใครอยู่ข้างหลังเรามีแต่พวกเราพวกหาดใหญ่พวกปลัดแป้นพวกพี่น้องประชาชนทุกคน เราเดินมา 2-3 ปีรู้ปัญหารู้ทุกอย่างและต้องรีบทำให้ครบแม่เขาด่าว่าขายฝันพี่น้อง เพราะฉะนั้นเลือกปลัดแป้นเขต 1 2 3 4 เบอร์ 2 ครับพี่น้อง เราจะทำให้บ้าน
เลือกปลัดแป้นกาเบอร์ ทุกท่านครับยังคงอยู่บริเวณงานกับเรานะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวนะครับเราจะขอความร่วมมือทุกท่านเราจะร่วมบันทึกภาพร่วมกันเราการนี้ นะครับในโอกาสนี้นะครับท่านยังคงอยู่บนเวทีกับเรานะฮะในโอกาส
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเลือกปลัดแป้นเบอร์ 2นะครับพี่น้อง
สักครู่เดียวนะท่านยัง